เชนนะเชน ปลาอะไรวะ ไม่รู้กันว่าออกยาวเลย โอ้ยาวเลยครับ ออกยาวฝั่งนู้น ปลาครับปลาไปซ้ายตัวนะ ปลาไปซ้ายตัว โอ้โห ปลาไปซ้ายตัวนะครับ ไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุด ไม่รู้เหมือนกันครับ ปลาซ้ายตัวปลาซ้ายตัวขอตามหน่อย ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้รอปลาอะไรแต่วิ่งยาวเลย โทษนะครับปลาซ้ายตัวซ้ายตัว โอ้ย